ว่ามาลูก
ไข่ปูร้ากลับบ้าน
สวัสดีจ้า ไข่ปูร้านะ ขอบคุณนะคะ ไข่ปูร้ากลับบ้าน ต้มเดี๋ยวว่างแล้วต้มกุ้งแห้งให้เจ๊ทิ้งเนาะ สวัสดีนะคะ ไข่ปูร้าแล้วก็บินนี้เลยนะ
สามล้านหนักล้าน
สามล้านนักล้า สามไข่ปลาร้า
เดี๋ยวขอถุงหน่อยดิ
ลูกค้าเคี้ยวหนืดไม่ได้นะลูกระวังนะ
สี่สองได้เลย บอก
สามล้าไปเลยลูกขอบคุณนะคะ
พอแล้วเจ๊พอแล้วเนาะ
สามล้า แล้วก็หนักล้า